คุณมีความเชื่อแบบไหน คุณใส่ความเชื่อแบบไหนให้กับตัวคุณเอง หรือคุณมีความเชื่อว่าคุณจะรวยได้ด้วยการนอนอยู่เฉยๆ แบบนี้คงจะไม่มีใครเชื่อแบบนี้นะคะ หรือว่ามีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ที่กุ้งออกมาพูดคือคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาก็มีความเชื่อเหมือนกันค่ะ เขามีความเชื่อว่าเขาจะสามารถรวยได้ เขาจะสามารถทำได้ แต่มากไปกว่านั้นคือเขาเชื่อในตัวของเขาเอง เขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขามีความสามารถ เขาสร้างมันขึ้นมาได้ เขาจึงออกไปทำ นั่นจึงส่งผลให้ผลลัพธ์ในชีวิตของเขาเกิดขึ้นค่ะ หลายๆคนมีความเชื่อแต่ไม่ลงมือทำก็ไม่สามารถที่จะเกิดผลลัพธ์ในชีวิตได้นั่นเองนะคะ กุ้งจึงออกมาพูดเรื่องนี้ ทุกคนมีความเชื่อหมดเลยดำเนินชีวิตไปด้วยความเชื่อทั้งนั้นเลยในแต่ละวัน หลายคนเชื่อในดวงชะตา ก็คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาแล้วแต่บุญวาสนา เราก็จะใช้ชีวิตของเราไปแบบเรื่อยเปื่อยเลย โดยที่ไม่คิดที่จะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นกว่านั้น เพราะเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นเรื่องของวาสนาเกิดมาในบ้านที่จน เกิดมาความรู้น้อย อะไรแบบนี้ชีวิตฉันก็คงเป็นได้แค่นี้แหละทำได้แค่นี้แหละ มันคงไม่ดีไปกว่านี้แล้ว นั่นเห็นไหมคะ พอเราเชื่อแบบนี้เราก็จะไม่ทำอะไรเพิ่มขึ้นนะ แต่ตรงกันข้ามกับคนที่เขาเชื่อว่า ไม่ชีวิตฉันนะจะต้องไปได้ดีกว่านี้ ชีวิตฉันยังทำอะไรได้มากกว่านี้ ชีวิตฉันจะต้องรวยได้มากกว่านี้ ชีวิตฉันต้องดีขึ้นได้มากกว่านี้ มันก็จะทำให้เขาออกไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อสนับสนุนความเชื่อของเขาเพื่อให้ผลลัพธ์ในชีวิตของเขาเกิดขึ้น ต่างกันไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองเช็คตัวเองดูนะ ว่าคุณมีความเชื่อแบบไหน ว่าคุณเชื่อมั่นในอะไร เชื่อมั่นในดวงชะตา เชื่อมั่นในโชคชะตา ว่าชีวิตฉันทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาวาสนาเลย หรือเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้สร้างได้มากกว่านี้ อยากมีบ้านก็สร้างบ้านได้ อยากมีรถก็ซื้อรถได้อะอยากได้อะไรฉันก็หาขึ้นมาเองได้ คุณเชื่อแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อแบบนั้น กุ้งแนะนำให้คุณลงมือทำนะ ไปลงมือทำไปหาวิธีการทำที่จะมา support ความคิดของคุณ แล้วผลลัพธ์ในชีวิตของคุณก็จะเกิดขึ้นค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยกับความเชื่อ อยากจะให้ทุกคนมีความเชื่อที่ดี มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าไปหวังพึ่งโชคชะตาวาสนามากเลยนะคะ อะไรก็แล้วแต่มันสู้สองมือเราทำไม่ได้หรอกนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจและเชื่อมั่นในตัวเอง และหาวิธีการสร้างผลลัพธ์ในชีวิตของเราขึ้นมาให้ได้นะคะ